ก็ตอนนี้เพิ่งมาถึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสังกะสีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ บริเวณทางเข้าก็อยู่ตรงข้ามโรบินสันดอนหัวล่อนะครับ สังเกตป้ายจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่ จะเป็นพระนอนนะครับ อยู่ภายในศาลานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศภายในวัดครับนี่อากาศร้อน บรรยากาศภายในวัดสังกะสีก็ประมาณนี้ครับ นี่ พื้นที่ที่เรารถมาจอดก็ภายในวัดนี่ครับ เป็นลานพื้นที่จอดรถเลยนะครับ ลานกว้างๆเลยภายในวัดนะครับ แล้วก็พอเราขับเข้ามาก็จะเจออ่าวิหารแปดเหลี่ยมนะอยู่ตรงกลางเลย ตรงเหมือนเป็นวงเวียนไปเลยครับ ตรงกลางที่เราเข้ามา จุดแรกก็จะมาไหว้องค์พระนะครับ พระแก้วมรกตนะจุดแรก แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นวัดเก่าแก่เลยนะครับ ตรงนี้ วัดสังกะสี ถ้าใครสายพระเครื่องก็จะรู้จัก หลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะครับ วัด อาจะเป็นวัตถุมงคลในเขี้ยวเสือแกะ นะครับ เป็นเขี้ยวเสือแล้วก็แกะ นะครับ เมื่อก่อนเป็นป่านะนะครับ ปัจจุบันก็จะมีหมู่บ้านมีอะไรละ พื้นที่ทางเข้าก็ สังเกตแค่โรบินสันดอนหัวล่อนะครับ โรบินสันใหญ่ๆ ก็จะอยู่วัดจะอยู่ตรงข้ามกันครับ ตรงข้ามโรบินสันก็จะมีซอยเล็กๆอยู่ มีป้ายบอกอยู่หรอกว่าวัดสังกะสีนะครับ ตำบลดอนหัวล่อ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีครับ มาง่ายสะดวกเลย แต่ภายในวัดก็ มาก็เยอะนะ เมื่อกี้เข้ามา มาเยอะอยู่ ด้านหน้าทางเข้านะครับ หลังจากออกพรรษาหนึ่งเดือนก็ จะถวายกฐิน พอหลังจากหนึ่งเดือนเข้าไปก็จะเป็นผ้าป่าอย่างเดียวละ ก็ทางวัดสังกะสีก็จะมี จุดที่ทำบุญอยู่นะ ทำบุญสมทบสร้างอุโบสถ นี่ครับ อุโบสถหลังใหญ่ อันนี้คือภาพจำลอง แบบจำลอง นี่ครับ เห็นอยู่กำลังสร้างอยู่ นี่ครับใครจะทำบุญก็ติดต่อได้นี่ครับเบอร์ ตามนี้สมทบ สร้างอุโบสถ เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ ด้านในก็จะประมาณนี้ ด้านในศาลาศาลาใหญ่ ก็จะเป็นกรงเหล็กครับ เพราะหมาที่วัดเยอะ กันไม่ให้หมาเข้าไป ชึบเข้าไปเลย โอ้ด้านในองค์พระองค์ใหญ่เลย นี่ครับบรรยากาศ ภายในศาลา เงียบสงบเลยครับ มีแค่ผมนะเนี่ยมาทำบุญอยู่คนเดียวนี่ ภายในศาลา เป็นพระนอนองค์ใหญ่ ใหญ่มาก นี่นะครับ โอ้องค์ใหญ่มากภายในศาลากว้างเลย ในภาพอาจจะเห็นแค่เล็กๆนะ มุมในภาพ แต่จริงๆโคตรใหญ่เลยใหญ่มาก นี่พระนอนองค์ใหญ่เลย เป็นศาลาหลังเก่าๆนะครับเก่าๆแล้วเป็นกรงเหล็กด้านนอก ก็มีตะแกรงเหมือนกันพวกนกพวกอะไรด้วย เนี่ยนะให้ดูภาย ภายในศาลา เรียกศาลาแล้วกันศาลาใหญ่ นี่นะครับ ข้างในเงียบสงบดีนะ ภายในศาลานี่องค์พระนอนองค์ใหญ่ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้จะได้เห็นชัดๆหน่อย นี่ องค์พระนอนตั้งใจมากราบพระนอนเลยนะครับ ก็เราขับรถมาก็แป๊บเดียวไม่ไกลมาก ก็ผมพักอยู่ บ้านอยู่พันทองก็มาอำเภอเมืองใกล้ๆนี่นะครับ บริเวณศาลา เป็นพระนอนองค์ใหญ่ เงียบสงบภายในวัด ก็มีโอกาสก็ ถ้าแวะผ่านมาโซนนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยนะมากราบ พระนอนองค์ใหญ่ หลวงพ่อสมปรารถนาร่ำรวย ทันใจประมาณนี้น่าจะประมาณนี้นะครับถึงทางเข้าสวยงามมาก นะครับ เงียบสงบดี ได้ยินแต่เสียงลมแล้วก็เสียงผมอยู่ในอยู่ในวัด น่าจะมีคนเดียวมั้งที่มาทำบุญอยู่วัดนี้ ก็เห็นรถเข้าวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นะ ภายในวัดก็มีจุดถวายสังฆทานอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เราตั้งใจมากราบองค์พระ สร้างนานแล้วเป็นวัดที่เก่าแก่เลยนะ สายพระเครื่องจะรู้จักอยู่วัดสังกะสี โอ้สวยเดี๋ยวไปกราบพระดีกว่า เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอกราบพระ มาถึงแล้วนานมากแล้วที่ไม่ได้มา เมื่อก่อนเราอยู่โซนนี้เราก็มาบ่อยอยู่ เดี๋ยวกราบองค์พระก่อนนะครับ ภายในศาลานะครับก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ ฝั่งนี้เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็มีหลวงพ่อโสธรด้านใน พ่อโสธรองค์ใหญ่อยู่นะครับด้านใน แล้วก็ มีพระพิมพ์ต่างๆ เราก็มีพ่อปู่ฤาษี ภายในวัดเงียบสงบเลยนะครับ ก็วัดก็เก่าแก่เนี่ย เห็นไหมครับสภาพก็จะเก่าหน่อย เก่าเลยแหละครับ เดิมๆวัดน่าจะเป็นอย่างนี้สร้างประมาณนี้เลยนี่นะครับ จะมีรูปภาพเก่าๆอยู่ เห็นไหม จะมีแค่องค์พระเองตอนแรกน่าจะสร้างองค์พระก่อนนะครับคิดว่านะ หลวงพ่อสมปรารถนาวัดสังกะสี นี่ แล้วก็ศาลาน่าจะสร้างทีหลัง คิดว่านะผมน่าจะประมาณนั้นแหละ ตอนที่เรามาก็ มันมีศาลาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้เคยมาอยู่ มันก็หลายปีละ ก็เห็นองค์พระองค์ใหญ่เลยช่วงนั้นเรามางานพอดี งานทำบุญประจำปีของที่วัดสังกะสีนะครับเคยมาช่วงนั้น จ้างไอ้ หญิงลีมาช่วงนั้นเรามาดูอยู่ นานแล้วครับช่วงหญิงหญิงลีกำลังดังๆใหม่ๆช่วงนั้นครับ นี่ครับเป็นพระนอนองค์ใหญ่หลวงพ่อสมปรารถนา ขอพรครับ ใครอยากได้พรให้สมปรารถนาก็ มากราบองค์ท่าน น่าจะได้ผล นะครับ สำลิดผลอยู่หรอก องค์ใหญ่เลยนะโอ้ใหญ่มาก ในคลิปอาจจะดูเล็กๆนะแต่จริงๆองค์ใหญ่มากเต็มศาลาด้วยสังเกตศาลา ศาลาโคตรใหญ่ใหญ่มากนะครับ ศาลาก็จะผุพังตามกาลเวลา เป็นวัด ถือว่าเป็นวัดเก่าเลยแหละเก่าแก่เลย ตอนที่เรามาอยู่ชลบุรีใหม่ๆก็วัดนี้เราก็แวะมาอยู่ ก็เห็นองค์พระก็วู้ ก่อนมีแต่ป่านะช่วงที่มาเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ก็มีหมู่บ้านมีอะไรข้างๆ ทางเข้ามาฝั่งซ้ายมือก็มีหมู่บ้านอยู่ เกิดใหม่ นี่นะครับ ตู้เซฟมหาเศรษฐี เดี๋ยวทำบุญตู้เซฟหน่อยเพื่อเป็นมหาเศรษฐีกับเขา องค์ใหญ่มากครับนี่ ถ่ายช้าๆให้ทุกคนได้เห็น ว่าใหญ่ขนาดไหน โอ้โหสุดศาลาเลยนะศาลาใหญ่มาก นะครับก็จะมีปิดทองอยู่นะ นี่ปิดทองด้านใน โอ้องค์ใหญ่เลยสวยงามครับ สวยงาม ภายในวัดก็เงียบสงบดี ได้ยินแต่เสียงลม ภายในวัด ได้ยินเสียงลม ลมแรงครับช่วงอากาศหนาวพอดี มุมนี้อาจจะย้อนแสงหน่อย แต่สวยภายในศาลานี่สวยเลย โอ้มีนกนกอยู่ด้านในอีกต่างหาก นกมาทำรังด้านใน นี่ รังนก เห็นนกอยู่เมื่อกี้ นี่ จุดทำบุญเยอะนะนะครับ ภายในวัด นี่ ก็น่าจะเป็นพระประจำวันเกิดนะเรียงเลยเรียงยาวเลยจันทร์อังคารพุธศุกร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันเสาร์ อาทิตย์ พระประจำวันเกิดฝั่งนี้ แดดแรงนะข้างนอกร้อนอยู่ แดดแรงอยู่ แต่ภายในวัดภายในศาลาก็เย็นดี ลมมันเย็นดี สวยงามครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยจริงๆนะ สวยเลย วอองค์ท่านชื่อเต็มๆพระพุทธไสยญาติศรีสันเพชรหลวงพ่อสมปรารถนาวัดสังกะสี นี่ ซูมให้ดูใกล้ๆ เงียบสงบเย็นสบายเลย เหมาะนั่งสมาธินะเงียบดีอย่างเงี้ย เหมาะเลย ภายในศาลาโอ้โหองค์ใหญ่เลย เกือบถึงฝ้าพอดีฝ้าศาลาพอดีติดเลย นี่นิดเดียวติดเลยนะเนี่ยอย่างสูง ภายในวัดเงียบเลยนะไม่มีใครนะ วันนี้ถ่ายให้ทุกคนตั้งใจมากราบนะ อาทิตย์ที่แล้วเราก็มาอยู่ แต่เผอิญมันมาแบบมันจะเย็นแล้วไงก็เลยไม่ได้เข้ามา แต่วันนี้มาก็พอดีแสงสวยช่วงบ่ายพอดีที่เรามา ช่วงนี้สวยเลย อาทิตย์ก่อนตั้งใจมา แต่มันเย็นแล้วก็เลยเฮ้ยมาอาทิตย์หลังดีกว่าก็เลย ผ่านมาอีกอาทิตย์หนึ่งก็ มากราบองค์ท่านดีกว่านะครับ นี่ให้เห็นแบบ กว้างๆเลย สวยงาม ก็ได้กราบเรียบร้อย ก็ประตูก็ประมาณนี้ นี่ เข้าออกก็ปิดไว้ นี่จะอยู่ด้านในนี่แหละ ชึบ ก็ทริปทำบุญวัดสังกะสีก็ประมาณนี้ครับ ก็จุดอื่นก็ อาจจะเดินไม่ทั่วถึงครับ เพราะหมาเยอะ ก็ได้กราบตั้งใจมากราบด้านในก็โอเคนะ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยงามและน่าสนใจ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าครับว่าเราจะไปทำบุญที่ไหนอากาศร้อนครับโอ้เหงื่อแตก เจอกันใหม่ทริปหน้าครับทุกคนไปละขอบคุณครับ